อ่ะเข้ามาต่อกันจากตอนที่แล้วนะครับ อันนี้เป็นคลิป part สองนะฮะ คราวนี้เราก็มาคลิกที่ Z Modeler เหมือนเดิม หลังจากที่ตอนที่แล้วนะฮะท่อมันหายใช่ไหม ท่อมันหาย ครั้งนี้เราก็จะมาเริ่มลงสีกันอย่างเป็นทางการ โดยการแต่งลายรถโดยใช้ Photoscape นะครับ เอ่อดีม อ่ะ หลังจากตอนที่แล้ว ท่อมัน พอมันหายเราก็ทำการแยก ก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ อ่ะพอเรียบร้อยแล้ว เราก็ เปิดที่ พี จี Workshop มันจะเป็นตัวนี้ใช่ไหมหนึ่งสองสาม เมื่อ Export เสร็จปุ๊บ เปิดที่ Photoscape ขึ้นมา มาสติกเว้ย วิธีแก้ไขภาพถ่าย อันนี้อยู่ที่ไหนเนี่ย มันอยู่ข้างล่างว่า นี่หนึ่งสองสามเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็คลิกที่แต่งหรือเพิ่มวัตถุ คุณอยากได้ลายอะไรล่ะ ผมอยากได้เป็นแบบ เอ่อ เดี๋ยวดูก่อน ถ้าเกิดยังไม่มีภาพถ่ายนะ คุณต้องไปโหลดมาจาก Google นะครับ ผมอยากได้อะไรลายอะไรดี อ่า ผมอยากได้ลายนี้แล้วกัน พิษณุโลก พี เอส วาย เอฟ ซี เป็น symbol นะฮะ อันนี้เป็นลายเดิมของดีมชิ้นสุดท้ายนะครับ ผมก็จะมาวางทับนี้ แล้วผมจะลองบันทึกหนึ่งครั้ง แล้วแล้วเราเข้าไปในนี้ เพื่อไปลงสี เดี๋ยวก็รู้ คลิกตรงนี้ เลือก เลือกที่ที่คุณเก็บภาพถ่ายและคุณแต่งไว้อะ แต่ผมจะไปมั่วๆเหมือนคุณสมมุติว่าเหมือนผมอ่ะ เรายังไม่รู้อยู่ตรงไหน คุณก็แยกโฟลเดอร์ไว้ แล้วก็ import ภาพที่คุณต้องการใส่ไว้ในโฟลเดอร์นั้น ของผมจะอยู่ในอะไรเกียนๆ เอ่อ อยู่ไหนวะ หนึ่งสองสาม อืม หายากปะ อ่ะ อยู่นี่ นี่ Open โอเค นี่ มันก็จะมีลายพิษณุโลก พี เอส วาย เอฟ ซี อย่างนี้ใช่ไหมครับ แต่มันยังใหญ่ทำไง มันยังใหญ่ ก็ไปหด ไปหดใน Photoshop แล้วกดบันทึก อย่าเพิ่งรวม อย่าเพิ่งรวมวัตถุนะ ไม่งั้นมันจะแก้ไม่ได้ ลองหดแล้วมาดู มันก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่ ให้คุณดึงซ้ายหรือดึงขวาก็ได้ เดี๋ยวผมจะลองดึงซ้ายนะ อ่า มันจะเลื่อนไปทางนี้ ให้คุณดึงย้อนกลับมา ถ้ามันเป็นอย่างผมนะ อ่านี่ รูปมันยังใหญ่ มันยังไม่สวย มีอะไรขาวๆวะเนี่ยไปช่างแม่มัน ผมสอนลงลายเฉยเสร็จแล้วก็ให้ย่อขยายให้มันเล็กลง แล้วก็มาดึง กดบันทึกหนึ่งครั้ง ดึง แล้วก็ดึงลงมาข้างล่างหน่อย กดบันทึกหนึ่งครั้ง มันต้องลองทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ ถ้าจะสอนลงลายนะโหรอไปสามนาทีแล้ว อ่ะ มัน ผมถือว่ามันเล็กละ เสร็จแล้วทำไง กดที่รวมวัตถุตรงนี้นะ กดหนึ่งครั้งเลย ถ้าคุณจะรวม ผมไม่รวม ผมยกเลิกทั้งหมด แค่นี้มันก็เป็นลายรถให้คุณละ ทีนี้ก็เสร็จแล้ว แต่ผมไม่ลง ก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ก็แล้วกัน หวังว่าคงแต่งลายรถเป็นทุกคนนะครับ เดี๋ยวว่างๆหรือตอนใหม่ผมจะมาสอนเกี่ยวกับการแต่งรถยนต์ทั้งหมด ช่วงนี้ก็ขอเป็นรถมอเตอร์ไซค์ก่อนก็แล้วกัน เดี๋ยวเปิดเทอมผมอาจจะ ว่างมั้ง ผมจะลองทำคลิปเกี่ยวกับรถยนต์สอนก็แล้วกันนะครับ ก็ขอจบการเสนอเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ เอ้ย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  เมื่อกี้ลืมนะ เมื่อกี้ลืม ขอโทษที โทษที หลังจากที่คุณลงสีใน Z Modeler แล้ว แล้วรวมภาพใน Photoshop แล้ว ให้คุณมาปรับตรงนี้นะครับ คลิกเดียว Shop Import รูปภาพตัวเดิมที่คุณต้องการของผมคืออันนี้ คุณก็ Open แล้วกด Save พี เอ็กซ์ ดี แค่นี้ก็เรียบร้อย ต่อจากตอนท้ายนี้หน่อยนะ เมื่อกี้ผมลืม โอเค บ๊ายบาย